Been waiting for a long time?
เจอศพที่ไหนฮะ อยู่กับสีชมพูอยู่เมื่อกี้เนี่ย จะกดหาพ่อหาแม่มึง โดนโจ๊กปั่น เฮ้ย เหี้ย โดนโจ๊กปั่น
With my sword and my heart, I shall shield you.
Ngentot.
Jauh.
มีการสอดแนมที่ต้องทำ
เกาะฟ้าอยู่
มันมีกับดักอะเดี๋ยวผมเลยสงสัย ข้ามไปก่อนก็ได้
เชื่อได้ไหมเนี่ย เออให้ผมเชื่อคุณได้ไหมเนี่ยว่าคุณโดนต้มอ่ะ ว่ามีกับดักนะ ไม่น่าใช่โดนต้มมั้งเนี่ย ผมว่านะน่าจะโดนปรับกลับมากกว่า
แล้วใครกลับอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะแต่ ผมก็กำลังจะเดินไปแก้ไฟอยู่เหมือนกันนะ ข้ามไปก่อนนั่นแหละข้ามไปก่อนนั่นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเป็นพระราชานะ
ใครอุ้มเอาคนนั้นไปแล้วแหละ
หมอไม่มียืนดูหาแม่
ผมอยู่กับสีเขียวด้านบนนะ
เออขาวนะที่ผมว่า ผมว่าม่วงไปเนี่ย ผมว่าเอาม่วงไปอยู่อะ เอาสีขาวไปนะ สีขาวนักล่า มาผมมาอยู่สีขาวอะ
ม่วงเหรอหรือว่าเออม่วงหรือขาว อ๋อทองอ๋อทองยิงม่วงอ๋อ อ๋อโอเคก็แสดงว่า มนตรีแล้วใครอ่ะผมไม่รู้นะผมอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้ทองมันยิงม่วง แต่ถ้าไอ้ขาดนายกจริงอ่ะ ให้โหวตข้ามหมดแล้วก็โหวตกูมาที่เผื่อถ้านายกจริงอ่ะ เออ นายกจริงต้องโหวตกูมาแต่ว่าห้ามเอาคนอื่นโหวตกูนะ
ปลอมนายกปลอมมาดิ นายกปลอมมาดิเอาขาวไป สีขาวเนี่ยไม่เห็นมีตัวสีเลย
ตามนั้นน่ะเออนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นอ่ะเออตามนั้นแหละ
คือ
นี่เอาใครต่อล่ะ หืม คราวนี้เอาใคร หรือว่าจะคัดบท ผมก็ไม่รู้นะ
ไอ้แดงราชาจริง มันให้ไอ้นี่กูอะไรวะโมกุฎอ่ะเออ
ผมเป็นพระราชาองค์ แกนไปแล้วล่ะ ผมไม่รู้นะ คัดบทคัดบท หรือว่าจะทำ quest ให้จบว่างั้น <coughs> แล้วกูผิดอะไรอีกเนี่ย <sighs> โดนต้มอีกแล้ว ไม่รู้เมื่อกี้มันจะเดินไปแก้ไฟ
ไอ้ม่วง มึงกดข้อความอ่ะ กดสามจุดอ่ะ แล้วกดข้อความที่หนึ่งดิ แล้วกดข้อความที่หนึ่งดิ เฮ้ยมึงกดไอ้สามจุดอ่ะสามจุดอ่ะ
ทำภารกิจก่อนทำภารกิจ
กดสามจุดอ่ะ แล้วกดคำว่าเนี่ย เจอศพที่ไหนอ่ะ